ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของผู้ดี หากว่าใครไม่มี ชาตินี้เอาดีไม่ได้ มีความรู้ท่วมหัว เอาตัวไม่รอดถมไป คดโกงนั้นไซ ใครจะรับไว้มาร่วมทำงาน ทุกคนคะ จริงๆแล้วอันนี้เป็นเนื้อเพลงที่ครูเก๋เองเคยร้องตอนเด็กๆ ที่คุณครูเคยสอนให้ร้องน่าจะตอนประถมได้ค่ะ แต่ก็ยังจำมาจนทุกวันนี้ และวันนี้ค่ะที่เพลงนี้มันผุดขึ้นมาในหัว เพราะมีโอกาสเลื่อนฟีดใน Facebook แล้วไปเจอในเพจของคุณอานิรุตสิริจันยานะคะ เขาพูดถึงเรื่องของความซื่อสัตย์เอาไว้ ครูเก๋อ่านแล้วรู้สึกประทับใจ ก็เลยเอามาฝากทุกๆคนค่ะ มีเพื่อนรักอยู่2คน คนหนึ่งชื่อฉลาด ส่วนอีกคนหนึ่งชื่อซื่อสัตย์ ทั้งสองคนนั่งเรือออกไปท่องทะเลด้วยกัน แต่วันนั้นบังเอิญว่าโชคไม่ดีค่ะ เกิดเจอพายุลูกใหญ่กระหน่ำ พัดอย่างแรงเลยนะคะ ก็เลยทำให้เรือล่มกลางทะเลค่ะ แต่ว่าในเรือใหญ่มันยังมีเรือชูชีพ ที่จะสามารถทำให้เราขึ้นเรือชูชีพแล้วรอดชีวิตได้ แต่ว่าเรือชูชีพมันมีข้อแม้ว่าจะต้องนั่งบนเรือลำนั้นได้เพียงคนเดียวเท่านั้นค่ะ เพื่อนที่ชื่อฉลาดเห็นท่าไม่ดี ก็เลยตัดสินใจถีบเจ้าซื่อสัตย์ค่ะ เพื่อนที่ชื่อซื่อสัตย์ก็เลยตกลงไปในทะเล แล้วฉลาดเขาก็ขึ้นเรือชูชีพ แล้วก็ลอยหนีจากไปค่ะ ซื่อสัตย์สำลักน้ำทะเลเกือบตาย ดีที่ว่าตรงนั้นมันใกล้จะถึงชายฝั่ง ทำให้เขาว่ายน้ำและน้ำจากคลื่นทะเลค่อยๆซัดเขาขึ้นมาบนเกาะแห่งหนึ่งค่ะ เมื่อเขารอดชีวิตและเขาก็อาศัยอยู่ที่เกาะแห่งนั้น พยายามที่จะหาเรือที่ผ่านไปผ่านมาแถวนั้น ไม่นานเกินรอก็ได้ยินเสียงเพลงจากดนตรีลอยมาค่ะ มีเรือผ่านมาจริงๆ เสียงเพลงนั้นดังมาจากในเรือนะคะ เป็นเสียงเพลง เป็นเสียงดนตรี เป็นเสียงที่มาจากเรือลำหนึ่งที่กำลังจะผ่านมาเกาะที่ซื่อสัตย์กำลังอยู่ค่ะ และเมื่อเรือใกล้เข้ามา เรือก็ได้สังเกตเห็นบนเรือมีธงปักแล้วก็โบกสะบัดเอาไว้ว่า ความสุข ใช่แล้วค่ะ เจ้าของเรือลำนี้คือความสุขนั่นเอง ซื่อสัตย์ก็เลยรีบตะโกนขอความช่วยเหลือ ความสุขครับ ความสุข ได้โปรดช่วยเราด้วยเถิด เราเอง เราชื่อซื่อสัตย์ พอความสุขได้ยิน ก็ตะโกนตอบกลับไปว่า เราช่วยไม่ได้หรอก ถ้าเกิดว่าเราหากมัวแต่เป็นคนซื่อสัตย์ ชีวิตเราจะหาความสุขได้ยังไง เราไม่สามารถที่จะช่วยเจ้าได้หรอก ไม่เห็นเหรอ มีผู้คนมากมายที่พูดว่า เวลาเราพูดความจริง ความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย แต่คนที่พูดความจริงมักจะเป็นคนที่ตายซะก่อน ดังนั้นความสุขกับความซื่อสัตย์อยู่ด้วยกันไม่ได้หรอก และแล้วความสุขก็หันหัวเรือแล้วก็ถอยลอยห่างออกไปในทะเลนะคะ และในเวลาต่อมาค่ะ ก็มีเสียงเพลงแล้วก็มีเรืออีกลำหนึ่งลอยผ่านมาอีกเช่นเดียวกัน เรือลำนี้ชื่อเรือตำแหน่งค่ะ แล้วพอแล่นเข้ามาใกล้ ซื่อสัตย์ก็รีบตะโกนขอความช่วยเหลืออีกเช่นเคย ตำแหน่งครับ ขอความช่วยเหลือหน่อยครับ ผมชื่อซื่อสัตย์ผมอยู่ตรงนี้ เรือตำแหน่งก็รีบปฏิเสธไปว่า เรือตำแหน่งของเราจะต้องห้ำหั่นกับผู้คนมากมายกว่าจะได้ตำแหน่งมา เราต้องก้าวต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง ไม่ว่าจะด้วยวิธีการใดก็ตาม หากเราดำรงตำแหน่งด้วยความซื่อสัตย์ สงสัยเราจะไม่ทันเล่ห์เหลี่ยมคนอื่นเป็นแน่แท้ ดังนั้นไปไกลๆเลย เราไม่ช่วยให้เจ้าขึ้นมาบนเรือหรอก ซื่อสัตย์ได้แต่มองดูเรือตำแหน่งค่อยๆลอยห่างออกไปค่ะ แต่ก็ต้องจำใจที่จะรอเรือลำต่อไป รออย่างมีความหวังว่าไม่นานคงจะมีเรือผ่านมา และในที่สุดก็มีเรือผ่านมาอีกลำจริงๆค่ะ เรือลำที่ผ่านมาลำต่อไปชื่อเรือแห่งการแข่งขันค่ะ เรือแข่งขันได้แล่นเข้ามา ซื่อสัตย์ก็ตะโกนแบบเดิมเลยค่ะ ว่าแข่งขันครับ เราชื่อซื่อสัตย์นะมารับเราหน่อย เราอยากจะไปกับท่าน พอแข่งขันรู้ว่าเป็นซื่อสัตย์ตะโกนตอบกลับไปโดยไม่ต้องคิดอะไรเลยค่ะว่า อย่ามาทำให้เราลำบากใจเลย ทุกวันนี้การแข่งขันในสังคมของเรามันสูงมาก หากพวกเรายังเป็นคนซื่อสัตย์ เราคงต้องแข่งขันสู้คนอื่นไม่ได้แน่นอน พูดจบ แข่งขันก็จากไปแบบไม่ใยดีเลยค่ะ และหลังจากนั้นนะคะไม่นานก็มีเสียงฟ้าร้องฟ้าผ่ากึกก้องทั่วท้องทะเล พายุลูกใหญ่อีกลูกก็โหมกระหน่ำมาอย่างแรงอีกเช่นเดียวกันค่ะ พายุลูกใหญ่ๆต่างๆยังไม่หมดนะคะ มันเป็นช่วงฤดูกาลแห่งพายุ ดังนั้นก็มีเสียงพายุมีพายุพัดกระหน่ำ โชคดีที่ว่าซื่อสัตย์เขาอยู่ที่เกาะ เขาก็สามารถที่จะหลบฝนหลบลมพายุอยู่ที่เกาะนั้น แต่ว่าเขาก็ยังมีความหวังกับจุดยืนของเขาว่าสักวันน่าจะมีเรือสักลำที่ผ่านเข้ามาค่ะ และในที่สุดค่ะ หลังจากที่พายุสงบลง ก็มีเรือที่ผ่านเข้ามาจริงๆค่ะ เรือลำนั้นเขายังไม่ต้องตะโกนด้วยซ้ำ แต่เรือลำนั้นเรียกเขาอย่างปาณีว่า ลูกเอ้ย มาขึ้นเรือเราเถอะ พอซื่อสัตย์ได้ยินก็มองไปที่ต้นเสียง และเห็นว่าเรือลำนั้นเป็นเรือแห่งกาลเวลาค่ะ มันชื่อเรือกาลเวลา และเมื่อเรือลำนั้นมาถึง เขาก็สามารถที่จะช่วยซื่อสัตย์ให้ขึ้นไปบนเรือได้ ซื่อสัตย์ไม่ได้ร้องขอด้วยซ้ำ แต่ว่าก็เกิดความสงสัย ก็เลยถามว่าทำไมท่านจึงช่วยเราล่ะ ท่านกาลเวลา กาลเวลาก็เลยตอบกลับมาด้วยรอยยิ้มค่ะ ว่า ก็มีแต่กาลเวลาเท่านั้นแหละ ที่จะพิสูจน์ให้คนรู้ได้ว่า ความซื่อสัตย์มีความสำคัญแค่ไหน บนเส้นทางที่เรากำลังแล่นเรือกลับไป ระหว่างที่กาลเวลาและซื่อสัตย์ล่องเรือมาเรื่อยๆกลางทะเล เขาก็ได้มองไปเห็นว่า ฉลาด ความสุข ตำแหน่ง และแข่งขัน เรือล่มจากการโดนพายุลูกที่สองนั่นเองค่ะ แล้วทั้งหมดก็ตะเกียกตะกายลอยอยู่กลางทะเล กำลังจะจมหายไปในน้ำด้วยการหมดแรงนั่นเอง ดังนั้นเรือแห่งกาลเวลาก็เลยกล่าวว่า หากไร้ซึ่งความซื่อสัตย์ ฉลาดก็จะทำร้ายตัวเองในที่สุด ความสุขก็จะอยู่ไม่จีรัง ตำแหน่งก็อยู่ท่ามกลางเสียงสาปแช่ง แข่งขันก็จะได้เป็นผู้พ่ายแพ้ และสุดท้ายแล้ว มีแต่ความซื่อสัตย์เท่านั้นแหละ ที่จะอยู่ได้อย่างเป็นอมตะนิรันดร์กาล โอ้โห ก็จบลงแบบสวยงามและได้คติสอนใจด้วยนะคะ ครูเก๋เพิ่งจะอ่านจบเมื่อสักครู่เองแล้วรู้สึกว่าโอ้โหประทับใจจังเลยก็อยากจะเอามาเล่าให้กับทุกๆคนได้ฟังนั่นเองค่ะ วันนี้เป็นวันหยุดวันเสาร์ก็เลยมีเวลานิดนึง <laughs> โอเคค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ชื่นชอบแล้วก็ติดตามช่อง podcast ครูเก๋สเตชันถ้าเกิดว่ามีใครมีข้อคอมเมนต์อะไร หรืออยากจะให้พูดให้เล่าแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเรื่องอะไรสามารถพิมพ์คอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกๆคนมากๆที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ